ท่านสาธุรนพุทตบริษัททั้งหลายบรรดาลูกหลานที่รักวันนี้ก็มาปรารบกันเรื่องมโหสถบัณฑิตความจริงเรื่องมโหสถบัณฑิตนี่ยาวม,มากก็ออยังขอเดินลัดตัดใ,ใจความเพื่อไม่เสียเวลาที่ลูกหลานทั้งหลายจะเพิ่งปรารานาจะสดับเรื่องราวก็มีอยู่ว่า หลังจากที่กล่าวมาแล้วในตอนตอน้นคราวนี้พระเจ้าวิเทหราชทรงพอพระทัยในปัญหาที่มโหสถแก่มาแล้วก็รู้สึกว่ามโหสถได้มีความฉลาดเป็นพิเศษตามน้อความกล่าวว่าพระเจ้าพิเทหราชทรงพอพระทัยในความฉลาดก็มโหสถอย่างยิ่ง เจนี่ตัดถามเสท่านเส้นกว่าเสนก,กะท่านเส้นกก็ติดทูลทัดทานต่อไปอีกหมายความว่าเจ้าเสนกก็ดีได้เพื่อนในสามคนก็ดีเป็นคนที่เต็มไปด้วยความอิจฉาดีเสียทั้งทั้งที่ตนพยากรณ์ไว้แล้วว่าปัณฑิคน,นี้ห้าจะเป็นคนที่ฉลาดมาก แต่ขัาาบบ้นเมื่อมันพบมันฑิตคนที่ห้าคนแล้วก็ปรากฏว่าบัณฑิตทั้สีค่คนค่อยหาทางกี่กันแล้วก็นินทาว่าร้ายติเ่ียนั่นบ้างติอย่างนี้บ้างไม่ดีย่ายโน้นบ้างไม่ดีอย่างนี้บ้าง <c oughs> ตอนนี้ก็อยากขอคุยกับบรรดาลูกหลานที่รักให้เป็นกติไปจำใจ ว่าคนไหนชอบติใครคนนั้นเป็นคนเลวถ้าว่าติเพื่อก่อหมายความว่าถ้าเขาทำไม่ดีแร่ว่าติให้ดีชี้แนวอหงการปฏิบัติอย่างนี้เขาเรียกว่าติเพื่อก่อถ้าการอย่างนี้แล้วก็ขอลูกหลานที่รักจงจําไว้ปฏิบัติตามเขาแต่ว่าคนที่ติแล้วทําอะไรไม่ได้ มาถึงเวลาที่ตัวทําเขมาัางกับเร็วกว่าคนอื่นอย่างนี้สแสดงว่าคนติเร็วมากลูกหลานจะเถือเป็นแบบปฏิบัติในเวลาปัจจุบันนี้มีเยอะมีข่าวคราวต่างๆตำหนิตีเตียงคนน้บ้างตำหนิตีเตียงคนนี้บ้างดีไม่ดีคนดีก็ไปติเขาแค่ว่าเร็วบางทีก็ยกเมต เหตุที่ไม่มีก็หาว่ามีคนก็มีความสามัคคีกันก็ยุแยกเขาแตกกันอย่างนี้เป็นวาจาเลวและอาการที่เลวทำลายความสุขคนที่อยู่ร่วมกันเมื่อข่าวการตีเตียนแพร่ไปทั่วประเทศคนทั้งประเทศก็จะแตกแยกกันประเทศเราก็จะไม่มีความสุขขอบรรณาลูกหลานน่รักจงยา <c oughs> ขาวันดาลูกหลานที่รักจงอย่าจําตัวอย่างเร็วๆนี้ไปปฏิบัติถ้าเห็นใครติใครจงนึกไว้ก่อนว่าคนนี้เป็นคนเร็วเราจะไม่ยอมรับนับถือการติเขาเป็นคนนั้นเวมือนไว้แต่ว,ว่าเขาจะหาทางแนะนําถ้าทําอย่างนี้จริงจะดีแล้วก็จมพิจารณาว่าการทําอย่างนั้นมันดีจริงหรือไม่จริงเขาพูดเพื่อประโยชน์ส่วนรวมแล้วก็พูดเพื่อประโยชน์ส่วนตัว <c oughs> เห็นว่าพูดประโยชน์ส่วนรวมเราเห็นด้วยแล้วก็ถามหลายหลายรายที่ก็มีคติเป็นธรรมถ้าก็บอกว่าดีแล้วก็คนเชื่อถ้าบอกว่าไม่ดีก็นิ่งไว้ก่อนอย่าเชื่อตัวอย่างเสนกเป็นต้นเป็นคนจอมอิจฉาทิ่เสียอวดตนว่าเป็นคนมีความรู้แต่ด้วยว่าปฏิปทาเขาเสนกเป็นผู้ทำลายทั้งชาติาศาสนาพระมหากษัตริย์ เนี่ยโปรงชนชาวประเทศนั้นทั้งหมดเพราะว่าแทนที่จะได้คนดีมาบริหารประเทศเสนกกรพยามกีดกันหัวแหนตำแหน่งของตนเขาเกรงว่าเมื่อได้คนดีมาแล้วตนจะต้องตกไปความเลวประเภทนี้ในประเทศไทยเรายังมีอยู่ฉะนั้นขอรนาลูกหลานนี้รักจงละมัธยวงให้มากมาคุยเรื่องราวต่อไปว่าพระเจ้าวิเทหยรราชสนมริว่า มโอสดวินิจใช้คดีแก้คดีถูกใจมากเรียกว่าถูกพระไทยนะพระราชาคำว่าพระไทยนี่ก็หมายถึงใจถ้าหากว่ายาขืนเชื่อในเสนกและเพื่อนอีกสามคนน่ากลัวจะไม่มีการ ฉะนั้นจะต้องใช้เรื่องเราจะใช้ความสาม,มารถของพระองค์เองพรุ้นแน่แท้กนลรู้แน่ตู้แท้แน่แกระจว่าเจ้าสี่คนเนี่ยเป็นจอมอิจฉาดิเสยยจะคบไม่ได้แต่ในฐานะที่พระองค์เป็นกษัตริย์จะตัดออกมาตรงๆไม่ได้จริงจะต้องจำจะต้องงดไว้ก่อนนิ่งไว้จะทำการเอง ฉะนั้นพระองค์เจาสนนิวาจะต้องนำมโหสถมาให้ได้จะไม่ยอมรับคำแนะนำหรือว่าการทัดทานขอมันดาอาจารย์ทั้งสี่จึงรับสั่งให้ราชบรุษไปบอกอมาตย์ที่เฝ้าดูจริยาและอว่าาการของ,ของอมโหสถบอกว่าให้นำมโหสถบณฑิตกับปิดาของอมโหสถข้ามาเฝ้าได้แล้ว พร้อมกับนำม,มาสะดอนมาด้วยนี่ลูหลานที่รักการที่พระเจ้าวิเทหราชบระมกษัตริย์พระบาทเท้าเธอสั่งให้มโหสถบัณฑิตเขา้ามาเฝ้าและ็ให้นำบิดามาด้วยให้นำม,มาสะดอยมาด้วยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กครูหลานที่รักมันเป็นปัญหาใหญ่ นี่เป็นปัญหานะค่อยฟังให้ดีนะว่ามาโหสถยามาอัสดรมาจากไหนสำหรับม้าอัสดรน,นี่พ่อเป็นมา้าแม่เป็นลาแล้วก็เป็นม้าที่มีกำลังมากในการสงครามจัดว่าเป็นม้มาตัวประเสริฐฟังเรื่องราวของท่านต่อไปดูที่ว่ามาโหสถจะแก้ไขปัญหาได้ยังไง เรื่องนี้ฟังไปแล้วก็คิดไปด้วยจะเกิดสัญญาราชบุลุษจึงได้นำพระราชดำรัสที่ทรงตัดอย่างนั้นไปแจ้งกับมาิที่ควบคุมอยู่อม,มาดจึงได้ไปบอกวัวโหสดว่าท่านมุกท่านท่านผู้มีปัญญาเลิศบัดนี้พระราชาทรงมีพระราชประสงค์ให้ท่านนำบินดาของท่านเข้าเฝ้า แล้วก็นำมาสนดไปด้วยตอนนี้ดูปัญญาของมโหสดต่อไปมโหสดได้ฟังคำข้อมัดจึงตอบรับที่จะเข้าไปเฝ้าพระราชาพร้อมกับบิดาทำาหมายกลับไปแล้วมโหสดจึงไปหาบิดาและพ้วว่าคุณพ่อจา๋าเวลานี้พระราชาทรงมีพระราชประสงค์จะให้ คุณพ่อกับฉันเข้าเฝ้าขอให้คุณพ่อเข้าไปเฝ้าก่อนเมื่อไปก็จงอย่าไปมือเปล่าให้เอาผราอบบรรจุไม้จันและก็บรรจุเนยใส่ไปด้วยเพราะอบนั้นก็ใส่ไม้จันแล้วก็ใส่เนยบรรจะรวมกันเมื่อคุณพ่อไปถึงบะราชาจะทรงไปสันฐานทรงจัดให้นั่ง คุณพ่อจงนั่งที่คนสำหรับคําคำว่านั่งที่คนะที่ตรงไหนเขาจัดไว้ก็นั่งที่ตรงนั้นเมื่อเวลาแล้วก็ฉันจะตามไปทีหลังเมื่อฉันตามไปถึงที่เฝ้าพระราชาจะตรัสทักทายปรชาชัยฉันและรับสั่งให้ฉันนั่งในที่อนสงคนตอนนั้นฉันจะจำเลียงดูคุณพ่อ พอคุณพ่อเห็นฉันจำเลืองดูเป็นความหมายให้รู้กันเพียงสองคนแล้วคุณพ่อจงลุกจากที่นั่งแล้วพูดว่านี่แน่พระมโหสถเชิญพ่อนั่งบนอสนะนี้เถิดวันนี้ปัญหาหนึ่งจะต้องถึงที่สุดกันเพราะว่าพระราชาทดลองขอคุณพ่อจำคำของฉันที่บอกนี้ไปด้วย นี่เป็นหมากันว่าเขามีการนัดหมายกันปัญญาต่อปัญญาพระราชาต้องการปัญญามโหสถก็สนแสดงปัญญาเช่นเดียวกันและเราจะได้รู้กันว่าใครดีใครไม่ดีเราวันนี้เอากันถึงที่สุดเมื่อท่านสิริวัฒกะเศรษฐีรับคำของมโหสถแล้วจึงได้เตรียมของที่จะนำบปถวายพระราชา กับเรียกเศรษฐีอีกที่เป็นบริวารอีกพันคนท่านเป็นมหาเศรษฐีนะมหาเศรษฐีนี่ถือว่าเป็นเศรษฐีใหญ่ที่สุดพระราชาทรงแต่งตัง้ตงมีขัดสามชั้นมีตำแหน่งมีสิทธิ์เข้าเฝ้าพระราชามนขุณนางทั้งหลาย <c oughs> ให้บรรดาเศรษฐีที่บริวารอีกพันคนไปด้วยไปเป็นขบวนใหญ่ เมื่อไปถึงจึงรออยู่ที่ประตูพระราชวังเมื่อพระราชาทรงทราบวาสรษฐีมาจึงรับสั่งให้เข้าไปเฝ้าในพระราชวังเศรษฐีเมื่อได้รับพระราชาพระบรมราชยรราชานิญ,ญาตแล้วจึงไปเฝ้ากราบถวายบังคมทูลพระราชาแล้วจึงยืนอยู่ก่อน ตอนนี้พระราชาคือพระเจ้าวิเทยารัชทรงตัดถามว่าท่านมหาเศรษฐีโมโหส,หสดบุตรชายของท่านอยู่ที่ไหนเราไม่มาหรือถ้ามหาเศรษฐีก็กราบทูลว่าขอเดชะโมโหสดจะตามมาที่หลังพระเจ้ขขาค่ะพระราชาทรงทราบวาา่าโมโหสดจะมาก็ดีพระไทย จึงแต่จะต้มหาเศรษฐีว่าท่านเศรษฐีเชิญนั่งบนอาสนะที่สมควรแก่ท่านเถิดการรู้ที่นาสนะก็ว่าเศรษฐีมีอาการมีการเข้าไปชมอยู่เสมอ,สมอจึงได้รู้ว่าที่ของตัวนคนตรงไหนท่านเศรษฐีนั่งบนอาสนะที่ควรจะตนแล้วเมื่อเศรษฐีพร้อมในบริวาร ไปกันแล้วมโหสถบัณฑิตแต่งกายงดงามพร้อมบรด้วยเพื่อนเด็กพันคนเป็นบริวารน,นั่งรถที่ประดับอย่างหรูหราเค,ราบบรรคลื่อนขบวนไปสู่พณฑลครขณะที่จะเข้าไปสู่พณฑนครหินลาตัวนหนึ่งเดินหาาหารอยู่ที่หลังโคจยังได้บอกเพื่อนเด็ก,ดกที่มีกำลังแข็งแรงว่านี่พวกเรา จงจับลาตัวหนึ่งแล้วผูกที่ปากจะให้ร้องได้เอาเสือลำพนห่อให้ไม่คิดแล้วจับลงนอนโปกระดานหามมาเมื่อจับนอนได้เรียบร้อยแล้วก็พากันเครื่องกระบวนเข้าไปส่พระราชวังอันนี้เป็นเรื่องของคนที่เขามีปัญญาลูกหลานที่รักคนมีปัญญานี่เราคิดยาก ย,ย่าที่จะพิจารณาได้ว่าเขาูดนั้นเขาจะทำอะไรนีโรานนึกออกไหมว่าโมโหสดให้พ่อเข้าไปก่อนเวลาที่ตัวเองเข้าไปสั่งให้พ่อลุกจากที่นั่งแล้วก็หลังจากนั้นตัวเองเข้าไปก่อนที่จะเข้าไปก็จับลาผูกปากใส่กระดานหามไปโดยช่วยกันคิดในโลกหลานที่รักอันนี้มันเป็นปัญญา คือฟังเรื่องมโหสถและเป็นการรับสมองของเราได้เปีอย่างดีเมื่อพระราชาทรงทราบว่ามโหสถบัณฑิตเข้ามาถึงภายในพระราชฐานแล้วทรงสมมนต์ปีดาอย่างยิ่ยงเพื่อตัดว่ามโหสถลูกรักขอลูกเข้ามาเถิดเนี่อเสื้อองทรงมีความรู้สึกเหมือนว่ามโหสถเป็นลูก มโหอสดพร้อมบปด้เพื่อนที่รักถึงหลายพันคนเมื่อได้รับพระบรมราชองการโปดรดกล้าปลดกระหม่อมให้ขึ้นเฝ้าแล้วจึงพากันขึ้นไปสู่ประสาทถวายบังคมพระราชาแล้วก็ยืนอยู่ที่ควรส่วนข้างหนึ่งด้วยท่าทางอัสงาา่าผ่าเผยนี่แสดงความไม่หวัดปันแล้วมีความเคารพในตัว เพาว่าท่าทางเสง่าผ่าเผยนี่ไม่แสดงอาการยิงเหมือนกับทหารที่เฝ้าพระราชาเขาต้องยืนตรงแสดงกอาการปกติแต่จิตใจเพราะไม่ได้ความเคารพพระราชาได้จัดประสิฐานด้วยกับคำนำคำนํำหนักที่นนุ่มนวลหมายความว่าพระราชาเนี่ยทรงตัดปริสิษฐานคือการต้อนรับทักทายปราศัยกับวโหสถ ด้วยพระราชสุรเสียงที่นุมน่มนวลว่าเชิญพ่อมโหสถนั่งอยู่ที่โคนรเถิดพระคุณนะเชิญนั่งตามสบายที่ไหนมันเหมาะพ่อมโหสถนั่งที่นั่นที่ไหนเห็นว่าสมควรจงนั่งตรงนั้นไปยมโหสถบัณฑิตจึงได้ให้สัญญาตามที่ตกลงบิดาของเธอเชื่อมเรืองตาโดบิดา ท่านมีดารู้ความหมายจีได้รู้จากอาสนะที่ตนนั่งอยู่แล้วกล่าวว่าพ่อมโหสถเจ้าจงนั่งบนที่นั่งว่าอย่างไงนะว่าพ่อมโหสถเจ้าจงมานั่งนอนบนอาสนะนี้เถิดจะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้บนอาสนะนี้หมายความว่าให้อหโอกาสพระโลกตามสัญญา เป็นอันว่าท่านมาโหสถก็ตรงเข้าไปนั่งที่อาสนะที่เวดาลุก้นมาแล้วก็นั่งแทนทันทีเมื่อขนาดนี้เขาลูกหลานที่รักจงอย่าลืมว่าการมาคราวนี้วันดาบัณฑิตเท่าสี่จอมฤษียาที่ลุมปูชอบเรียกว่าเจ้าเท่าสีเท่าสารพัดพิษ เพราะว่าเจ้าสีเท่านี้ที่เราเรียกกับบนว่าัณฑิตความจริงก็มีคติไม่ต่างกับอสารพิษร้ายที่ทำลายความสุขของคนทั้งชาติเมื่อการทำลายพระราชาที่ด้ามได้คนดีเข้ามาช่วยบริหารประเทศเมื่อการบริหารประเทศดีคนทั้งประเทศก็มีความสุข ถ้าได้คนเลวเข้ามาบริหารประเทศพวกเราก็ยังมีความทุกข์เขาก็ยังมีความสุขแต่คนเดียวเพราะว่าคนที่เมาลาบเมายศเมาสนเสริญเมาสุขเมาความเด่นคุณเมาความใหญ่โตเขาก็จะกอบโกยความร่ำรวยความมีอิจฉาไปเพื่อเขาพวกเราจะเป็นยังไงนะชาดีไม่ดีประเทศชาติตั้งอยู่ในความมั่นคง มีมิตรเป็นที่รักเขาส่งเสริมให้เรามีความสุขเศรษฐกิจประเทศของเราดีก็ไล่มิตรออกไปจากประเทศของเรานี้แตเราต้องยากจนเข็นใจคนนั้นหลายนับแสนต้องมีความลําบากถ้าว่านับล้านนับเป็นสิบล้านต้องมีความลําบากเพราะเศรษฐกิจไม่ดีเจ้าเท่าสารพัดพิษทั้งสี่นี้ก็มีสภาพเช่นนั้นคนอย่างนี้คบไม่ได้ เป็นนว่าในขนาดนั้นบัณฑิตทั้งสี่คนคือเสนกปกุกุตสะกามินเทวินทะซึ่งนั่งอยู่ในที่นั้นโดยได้เห็นพ่อลุกจากที่นั่งให้ลูกเป็นนั่งแทนและลูกก็นั่งแทนพอ่อเขาดีใจคิดว่าคราวนี้อาการอิจฉาอยากของเขาจะสมหวัง ทั้งนี้พ่อรายรัวพ่อห้อยสถแสดงความไม่รู้คุณพ่อลูกที่ไปนั่งที่ของพ่อนี่แสดงว่าลกูกเป็นคนอากตันยูไม่รู้คุณพ่อแล้วก็แสดงตัวเด่นกว่าพ่อคนประเภทนี้เขาจัดว่าเป็นคนเลวอาการอย่างนี้ลูกหลานจะพึงทำ แต่ถ้าว่าเรื่องราวของมโหสถในการแก้ปัญหากันอาจารย์แลี้สี่จึงได้เยะหยันพาก,กันตบมือสนเสห์เฮาเยอะเยอะว่านี่หรือคนที่ผู้ที่มหาชนพากันยกย่องว่าเป็นบัณฑิตเพื่อเป็นคนฉลาดที่แท้ก็คือคนโฉดเขานั่นเองมันมีอย่างที่ไหน เตียให้บิดาลุกออกไปจากที่อัสนะตนเองนั่งแทนเสียเองไม่สมควรที่จะพากันงมงายยกย่องมโหสถว่าเป็นผู้เฉลานี่เขาด่าต่อหน้าทารกำนันด่าต่อหน้าพระราชาตอนนี้เล่นพระราชาพระเจ้าวิเทธราชชักอึ่งนึกว่าเอเราหน้าตัวจะคบคนผิดเสียแล้ว ฟังต่อไปฝ่ายวเจ้าวิเทราชทรงสดับอย่างนั้นก็มีพระพักสลดเศร้าหมองแสดงว่าทรงระทมพระไทยเมื่อเสียใจยตกใจคิดว่าเราคบคนผิดต่อไปฟังดวงการของมโหสดันละเวลาหรือีนิดหมหสถเฝ้าสังเฝ้าสังเกตอากับปกริยาของพระราชาท่านเป็นคนฉลาด เห็นพระราชามีพระพักตรสลดเมองเช่นนั้นจึงได้กราบทูลว่าขอเีชะพระบารมีปกกล้าปกกระหม่อมขณะที่ข้ารูุ้ทธเจ้าจะเข้าเฝ้านั้นได้เห็นพระองค์ทรงมีพระสํมรารทรงยิบยิ้มย่องผ่องใสแต่ทว่าบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าได้เห็นพระองค์เคร่งเครียดลงไป ค้มไปมากคงจะมีสิ่งที่ข้าพระพุทธเจ้าทําให้เป็นที่ไม่พอพระราชใหาไทยระมังพระเจ้าขาพระราชาตรว่าเออจริงพระมโหสถเจ้าเป็นมณิตนนข้าเสียใจที่ความหวังของข้าในการที่เจ้าเข้าเฝ้าครั้งนี้ก็เพราะได้ยินกิตติศัพท ของเจ้าว่าเป็นคนฉลาดหลักแหลมมากแต่พอเห็นความประพฤติของเจ้าในวันนี้เข้าก็เกิดเสียใจเพราะว่าเจ้าให้บินดาของเจ้าลุกขึ้นจากที่นั่งแล้วเจ้านั่งแทนเสียเองข้อนี้แลยพระมโหสถที่ฉันสลดใจเสียใจไม่คิดเลยว่าเจ้าจะเป็นคนอากตันยูไม่รู้คุณพ่อคุณแม่ แล้วตีตนหรือถือว่าตนดีกว่าพ่อกว่าแม่อย่างนี้เป็นคติธรรมดาของคนที่ก็มีความเข้าใจกันแต่ว่าพระราชาเนี่ยพระเจ้าวิเทหราชทรงลืมว่าพระองค์ส่งปัญหาไปเขากขาเขาแก้ปัญหามาท่านโสหิสดินีกราทุนว่าขอนเละข้าพระพุทธเจ้าเข้าใจในพอความ ขอพระไทยคำพระองค์ที่มีอยู่แต่ข้าพระบาทแล้วพระเจ้าค่ะหมายความว่ามีความเข้าใจว่าเวลานี้เนี่ยพระองค์ไม่พอใจเสียแล้วแต่ว่าข้าพระบาทขอทราบว่าธรรมดาบีดาผู้เป็นผู้มีความสำคัญขบดเสมอไปหรือพระเจ้าค่ะนี่หมายความว่าเอาลูกหลานที่รักตัวนี้เขาแยกนิดหนึ่ง ที่มาออสุถามว่าพ่อแม่เนะี่ยมีความสาคัญแก่บุตรในที่ทุกสถานทุกอาการได้ยังไงความจริงพ่อแม่มีความสาคัญแก่บุตรในฐานะที่ท่านผู้ให้เป็นผู้ให้กาเนิดแล้วก็บุตรก็ต้องแสดงความกตัญญูรู้คุณแต่ถ้าว่าในกรณีบางอย่างบุตรอาจจะมีความสําคัญกับบิดามารดา อย่างที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าบุตรมีสามประเภทหนึ่งอาวัชชาตบุตรบุตรที่มีความโง่มีความสามารถน้อยกว่าบิดามารดาสองอนุชาตบุตรบุตรที่มีความฉลาดมีความสามารถเท่าบิดามารดาสามอภิชาตบุตรบุตรที่มีความสามารถและมีความรู้ความฉลาดยิ่งกว่าบิดามารดา แต่ว่าเวลานี้เป็นเวลาที่ทดลองบัญญากันพระเจ้าวิเทหราชท่านก็นลืมตอนนี้ไปเมื่อมโหสดกราบทนอย่างนั้นเจนี่กราบทนต่อไปว่าขอเดชะโรงมีพระกระแสรับสั่งให้ข้าพระพุทธเจ้านำมาสด,ดอนมา ซึ่งเป็นมาที่ดีกว่ามาธรรมดามาถวายใช่หรือไม่ใช่ไปเจ้าค่ะเอาละตอนนี้เล่นปัญหากันนะโต้กันราชาก็ทรงรับสั่งว่าถวงแล้วพระมโหสถฉันต้องการอย่างนั้นแต่มโหสถจึงในลุกจากที่นั่งแล้วก็สั่งให้นำลาที่นำมาด้วยให้มันนอนแทบพระบายเขาไม่เจ้าวิทธาราช แล้วก็กราบทูลว่าขอเดชะลาตัวนี้ราคาเท่าไหรพ่พระยาค่ะเอาละลูหลานที่รักตอนนี้จะเจอความดีนะว่าใครจะแน่หรือไม่แน่พระราชามองแล้วเห็นว่ามันเป็นลาเป็นลายชนิดดีราคาก็มันก็ประมาณไปกระหาบรรณะเท่ากับแปดตำลึง แทนพระราชามองนะมองแล้วไปดาวานาเท่านั้นไอ้นี่ราคาแปดตำน่งเท่านั้นเองทีนี่สนทัว่าลาตัวนี้ราคามันประมาณแปดตำน่งนั้นหลานแล้วล,ล,ลูกรักถ้ามาเอาสดจีนี่กราบทูลว่าก็ถ้ามาสันดอนมาสายลานี่เกิดในท้องมาสันดอนตัวนั้นราคาประมาณเท่าไหร่พี่เจ้าค่ะ ตพว่าม so like ้าสดอนพ่อเป็นม้าแม่เป็นลาราชาจินตัดว่าสำหรับม้าสดอนนี่เราตีราคาไม่ได้เพราะว่าเป็นม้าตัวประเสริฐเป็นม้าที่มีความสำคัญที่สุดจะเป็นม้าอะไรที่จะตีราคาเท่ากับม้ามาสดอนไม่ได้ฉะนั้นคำว่าม้าสดอนนี่ตีราคาไม่ได้แน่จะบอกว่ากี่แสนกี่ล้านก็ตีราคาไม่ถูก ท่านมโหสถที่นี่กราบทูลว่าข้าแต่สมุติเทพก็ถ้าอย่างนั้นเหตุไรที่นี้ทรงรับสั่งดังนั้นเมื่อกี้นี้พระองค์ทรงรับสั่งว่าบิดาจะมีความสําคัญกับบทเสมอไปไม่ใช่หรือถ้าพระราชำดำรดนั้นเป็นความจริงลาก็ต้องมีความสําคัญกว่ามาสันดอนของพระองค์เพราะลาเป็นแม่มาสันดอน ขอพระองค์ทรงรับราลานี่ไว้ถ้าม้าสดอนสาคัญกว่าลาก็ขอองค์จงรับมาสดอนไว้เมื่อกี้นี้บัณฑิตเขาพระองค์คงจะไม่รู้เหตุอย่างนี้กระมังพระเจ้าค่ะเพราะท่านเป็นบัณฑิตผู้ใหญ่และก็คน,นแก่พากันตบมือหัวเราะยะ่อข้าพระพุทธเจ้าว่าโอนหนอ พระองคได้บัณฑิตเหล่านี้มาจากไหนช่างมีปัญญาสามสียจริงๆอรับันดาลูกหลานที่รักชายและหญิงธรรันดาท่านพุตัสสาสนิกชนทั้งหลายเวลาที่จะพูดไปไม่มีเสร็จแล้วสําหรับในวันนี้ก็ขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิี่พัฒนามงคลสมบูรณ์ปุลผลจงมีแต่ลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี